เสียเลือดเสียเนื้อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่าน วันนี้ เรากำลังเตรียมพร้อม ที่จะชุมนุมใหญ่ในวันที่ ยี่สิบเก้า เรามาถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เราผ่านอะไรมาบ้าง แล้วข้างหน้ามีทางเลือกในโลก รออะไรเราอยู่บ้าง อันนี้คือสิ่งที่ผมจะลองสรุปดู ขอเชิญขึ้น คลิปได้แล้วครับ ยี่สิบเก้ามีนาออกมาออกมา สู้เข้าไปอย่าได้ถอย สู้ใครครับ สู้อะไรสู้ใคร ต่อครับ เราสู้กับระบอบทักษิณ เราใช้คำว่าระบอบทักษิณ ประหนึ่งว่าเราเข้าใจมันดี ลองคิดให้ดีมันอะไรวะไอ้ระบอบทักษิณ เคยได้ยินว่ารัฐบาลทักษิณมันระบอบทักษิณนี่มันเป็นยังไง ต่อครับ เราจะมารู้จักระบอบทักษิณกันนะครับ ระบอบทักษิณเชิญฮะต่อฮะ นี่เป็นจินตนาการของจิตรกรนะครับ ว่าระบอบทักษิณเนี่ยมันไม่ใช่แค่พรรคการเมืองมาลงเลือกตั้ง นะครับแล้วก็ทำงาน จริงๆมันเป็นความคิดความเคลื่อนไหวของคนจำนวน หนึ่งมีหลากหลายชนิดเข้ามาประกอบด้วยกัน นะครับเพื่อจะผลักดัน อำนาจในทางการเมืองมันมีคนจำนวนมากที่เข้ามานะครับประกอบเข้ามาต่อฮะดู มันมีประมุขและคนใกล้ชิด นะครับ มันมีเส และพวกซ้ายเก่าที่ไร้สำนึกมาทำตัว เป็นเส มีนักกระบอกเสียง นักปลุกบัน อย่างธิดา อย่างจตุพรอย่างเต้น มีนักวิชาการ ที่พูดดำเป็นขาวขาวเป็นดำ มีนักปลุกระดม นะครับมีบรรดาขี้ข้าที่คอยตอบสนอง มีอธิบดีผู้ว่าขุนนางมาสวามิภักดิ์ มีอันธพาลใหญ่น้อยในแต่ละพื้นที่ทุกอย่าง นะครับ มีผู้ร่วมทุน มีผู้กว้างขวางที่เป็นนักเลือกตั้งอาชีพมีอันธพาลนานาแล้วก็มีมวลชน พวกนี้ได้ประกอบกันเป็นระบอบอย่างไรต่อครับ นี่ครับพี่น้อง นี่คือภาพในทางสังคมวิทยาว่าด้วยระบบชีวิตของระบอบทักษิณ ระบอบทักษิณเป็นชื่อพื้นเมือง แต่ถ้าเป็นชื่อสากล มันจะเป็น ระบอบเผด็จการ โดยพรรคการเมืองนายทุน มีนายทุน ที่มองประเทศมองบ้านเมืองไทยเป็นสินทรัพย์ ที่สามารถจะชนะเลือกตั้งแล้วได้สัมปทาน เอาไปทำไปถลุงอะไรก็ได้ มีประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกเสียง ที่มองเขามองเป็นพวกเหมือนชนเผ่าที่โง่เง่าสามารถจะหลอกเอาคะแนน ยกสัมปทานประเทศให้เขาได้เพราะฉะนั้นเขามาลงทุนใช้เงิน จากเงินเขาได้อำนาจ จากการได้อำนาจ เขาออกนโยบายต่างๆไปสร้างพวก เป็นนโยบายประชานิยมได้เสียงกลับคืนมา เป็นอำนาจแล้วก็อำนาจมาสร้างเงิน พวกที่เข้ามาสนับสนุนนอกจากประชานิยมก็ยังมีความหลง นะครับ ขวามือล่างสุดก็เป็นการโฆษณาชวนเชื่อที่มีนักวิชาการมีอำนาจรัฐมาหนุนแล้วก็หลอกให้เชื่อว่าทักษิณคือพระศรีอริยะขาดทักษิณแล้วกูตายแน่ แล้วก็ได้รถคันแรก ได้ข้าวหมื่นห้าได้ค่าแรงสามร้อย ขาดทักษิณกูตายแน่ ยอมเป็นทาสศิโรราบไปในที่สุดเพราะระบอบทักษิณเป็นระบอบที่สามารถเอาเงินไปสร้างอำนาจเอาอำนาจมาสร้างเงินเอาอำนาจไปสร้างพวกเอาพวกมาสร้างอำนาจอำนาจสร้างเงินสร้างความเชื่อความหลงเป็นวงจร ตั้งแต่ปีสี่สองจนบัดนี้ ต่อครับ ในลักษณะแบบนี้ เล่นการเมืองแบบนี้ กลายเป็นเผด็จการ ยิ่งลักษณ์ ก็พูดได้เหมือนกับเผด็จการเกาหลีว่า I come from election ลำพังการเลือกตั้งมันใช่ประชาธิปไตยหรือพี่น้องก็พูดกันอยู่ทุกวันว่ามันไม่ใช่ ต่อครับ เรามีความเข้าใจต้องดูอีกนี่อีกนิดหนึ่งนะครับ ระบอบทักษิณเนี่ยมันจะมี ทั้งพวกในระบบเป็นรัฐบาลเป็นสส มีพวกนอกระบบ เป็นนปชเป็นอันธพาลแต่จริงๆแล้วเนี่ย พวกเดียวกันทั้งนั้นพวกนี้เป็นไอ้มดแดงพี่น้อง มันจะแปลงร่างเดี๋ยวเป็นนปชแปลงร่างเป็นสสแปลงร่างเป็นรัฐบาลแปลงร่างเป็นนักวิชาการ มันแปลงร่างตลอดเวลาแล้วทำงานเป็นระบบเพื่อจะยึดประเทศนี้ให้ได้ต่อครับ นี่ครับ นี่เป็นภาพในพรรค แต่ที่นั่งอยู่เนี่ยก็มีทั้งนายกรัฐมนตรีมีทั้งนักปลุกระดม มีทั้งอันธพาล ไอ้เต้น พวกนี้มันก็เป็นเพียงการแปลงร่างต่างๆนานาแล้วก็สุมหัวกันอยู่เท่านั้นเอง ต่อครับ นี่ดูตัว นายก ก็เป็นเสื้อแดง นะครับ ต่อฮะ พอเป็นนายกเจอม็อบสวนยางก็บอกว่าขออย่าปิดถนนแล้วตอนตอนเองเป็นเสื้อแดงเองก็ปิดถนนปิดราชประสงค์เอาอะไรมาพูด มันแปลงร่างไปมาตลอดเวลาพี่น้องต่อครับ นี่ล่าสุดก็ระดมกัน นะครับทางบกทางเรือว่าจะไปแสดงพลังที่พัทยา ต่อครับ นี่ฮะลั่นกองรบ ลั่นในอยุธยาเสร็จก็มานปชตะวันออก ต่อครับ คนไม่มากฮะกลายเป็นงานเชงเม้งไปเลย แล้วดูนี่ฮะดูรูปนี้ ดูรูปนี้ฮะต่อ เนี่ยพี่น้องเห็นไหมเนี่ย กำลังจ่ายเงินกันอยู่ในที่ในที่ชุมนุมเนี่ย แล้วพวกเรานี่มีจ่ายเงินไหม ไม่มีออกกันเองทั้งนั้น หมดเป็นหมื่นแล้ว กลับบ้านมากลับบ้านมากลับบ้านมาสู้ด้วยใจ ไอ้พวกนี้เนี่ยจ่ายเงินกันแบบนี้แล้วดูนี่ฮะต่อ เนี่ยที่อยุธยามุดหัวเข้ามารับเงินแล้วก็มุดหัวออกไป เนี่ยลั่นกองรบ ต่อครับ แล้วพี่น้องดูรูปนี้นี่ที่ที่พัทยาเขาจับรูปได้ที่ที่ยืนอยู่ข้างหลังคนพูดน่ะ ไอ้นี่เสื้อดำ เห็นรูปขวาล่างไหมครับที่สายไอ้โม่ง ยืนอยู่ตรงวัดบวรนะแล้วถือ ปืนยิงลูกระเบิดน่ะไอ้ตัวนี้แหละ แล้วก็อ้างว่ามีอาชีพเป็นคนแยกขยะ แล้วเนี่ยที่พัทยาล่าสุดเนี่ยก็ไปยืนอยู่หลัง เสื้อแดง เพราะฉะนั้นพวกนี้มันเป็นไอ้มดแดง มันแปลงร่างไปมาแต่ทั้งหมดนี่แดงทั้งนั้นต่อครับ เนี่ยฮะไอ้มดแดง เพราะมันเป็นระบบ มันเป็นขบวนการมันเป็นระบอบ มันไม่ใช่แค่รัฐบาลพี่น้อง มันเป็นระบอบ มันมีคนหลายชนิดหลายประสิทธิภาพ ประสานกันเข้ามาจนเป็นระบอบเผด็จการพรรคการเมืองในทุน เลือกตั้งไปเท่าไหร่มันก็กลายเป็นทรราชเลือกตั้งซ้ำแล้วซ้ำอีกต่อครับ ขณะนี้มันเล่นบทโหดกับเรา การลุกฮือของพวกเรา ตั้งแต่เขาออกกฎหมายนิรโทษทักษิณ พวกเราก็ทนไม่ได้ลุกฮือขึ้นมาเขาก็ถอยร่นมาตลอด จนต้องยุบสภา นะครับแล้วตอนนี้เลือกตั้งไปไม่รอดอีก หมดความชอบธรรมทุกอย่าง นะฮะอนาคต เลือกตั้งจะมีได้อีกกี่เดือนสิงหาคมจะมีได้หรือเปล่า ชาวนาจะทนได้ไหมเศรษฐกิจจะระเบิดหรือเปล่า เขาจนมุมครับ เขาเป็นเป็ดง่อยร้องกาบกาบ ว่ายไปไหนไม่พ้นอยู่อยู่ในคลองหน้าเราเนี่ย เอาหินขว้างกับปกปกมันเคยผิด เพราะตอนนี้มันเล่นบทโหดต่อครับ ในอดีตนี่ที่เกิดขึ้นในปีห้าสาม เผาชิบหายวายป่วงหมด นะครับในสมัยรัฐบาลนายกอภิสิทธิ์ซึ่งตำรวจไม่ร่วมมือ ก็จนบานปลายมาเป็น โศกนาฏกรรมนะครับต่อครับมาปัจจุบัน นี่พวกเรา นี่มวลชนกปปสโดนเข้าไปเท่าไหร่ นายกปูกันเราต้องพยายามทำทุกอย่างที่ดีที่สุดและทำอย่างละมุนละม่อมนี่ละละมุนละม่อม ต่อครับ กี่ศพครับ แล้วตัวยายปูทำเป็นใส่ ล็อกเก็ต สัญลักษณ์สันติภาพ แต่ทุกคนเป็นไอ้มดแดงรู้เห็นกันหมดตัวเดียวกันหมดอย่ามาแก้ตัว อย่าแก้ตัว ยายปู พวกมึงทั้งนั้นละที่ทำกับประชาชนนี่ละ ไม่ต้องแก้ตัว ไอ้มดแดงทั้งหมด พวกคุณเป็นไอ้มดแดงทั้งหมดเป็นตัวเดียวกันทั้งหมดแปลงร่างไปมาอย่ามาหลอกกันอีกต่อไปต่อครับ นี่ชายชุดดำ มีจริงไม่มีเนี่ยเพิ่งจับได้ที่สัมพันธวงศ์เนี่ย ยิงปืนสู้ตำรวจเนี่ยเขามัดกันได้ตำรวจกับทหารเขาจับสิบสองตัว กำลังคลายความจริงออกมาแล้วเดี๋ยวก็รู้ ต่อครับ บรรยากาศของ ระบอบทักษิณเนี่ยเมื่อเล่นบทโหดจนมุมเนี่ยตอนนี้เริ่มงมงายแล้วฟั่นเฟือน ต่อครับ นี่ไปไหว้พระดูทำหน้า ท่าทางไม่สบายนะฮะพระรดน้ำมนต์นึกว่าพระเล่นสงกรานต์ด้วย ต่อครับ นี่ที่ศรีลังกา เอาเงินงบประมาณแผ่นดินไป นึกว่าจะไปเจริญสัมพันธไมตรีเนี่ยไปสะเดาะเคราะห์ ที่ศรีลังกาต่อครับ อันนี้เข้าใจว่าที่พม่า นะครับครอบหัวสะเดาะเคราะห์อีก ต่อครับ นี่ทักษิณฮะ ทำบุญ ผมไม่รู้เขาทำบุญกันแบบนี้หรือเปล่าไม่เคยเห็นนะฮะสมมุติว่าตายแล้วก็ทอด ทอดผ้าไตรแล้วก็อายุจะยืนตัดเคราะห์หรือไงก็ไม่รู้ ต่อครับ อากับกิริยาดูดิครับคลองคลองจิตใจไม่ได้แล้วปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อไปหมดฟั่นเฟือนไปหมด ต่อครับ เนี่ย หากินกระทั่งหวย หกล้มก็ยังเอาเบอร์ไปออกหวย ให้ชาวบ้านเห็นเป็นเจ้าแม่ นี่ใน เฟซบุ๊ก เขาก็เลยจับเป็นคนตาบอด นั่งขายหวยไปเลยนะครับ แปดงวดแล้วนะพี่น้องสองปีเนี่ย แปดเบอร์แล้วนะ ต่อครับ นี่ล่าสุดอันนี้ วันที่สิบห้ามีนาหกล้ม สิบแปด เดินปลออยู่นะครับสองสามวันพอวันที่สิบพอวันที่สิบแปดเกิดปวดขึ้นมาก็นั่งรถเข็น พอวันที่ยี่สิบสี่มีนาไปบางปูเดินปลอ พอวันที่ยี่สิบห้ามีนาบอกเออกูปวดขาเนี่ยว่านั่งรถเข็นอีก หกล้มแล้วเดินสลับนั่งรถเข็นไอ้นี่ไม่สบายแน่นอนครับ ไม่สบายแน่นอน ต่อครับ อันนี้แย่แล้ว อันนี้เป็นหนังสือพิมพ์พม่า เขียนว่า A Shame of Thailand ก็คือไทยแลนด์ที่ที่น่าละอาย ที่ขออดสูแทนประเทศไทย เป็นนายกหญิงคนแรก เป็นนาแต่เป็นนายกที่ทำงานแย่ที่สุด ประเทศเสียหายมากที่สุด เป็นนายกที่เกิดคดีคอร์รัปชันมากที่สุด และเป็นนายกที่คนเกลียดมากที่สุด น่าสงสารครับ สมทรงแย่แล้วต่อครับ ขณะเดียวกันก็ คึดแล้วครับ กำลังบ้าเฮือกสุดท้าย แล้วก็รวยได้ต่อฮะ นี่เอาไอ้ตัวนี้เป็นหัวหน้าขึ้นมาแล้ว เปลี่ยนหัวหน้าแล้วลุยแล้ว กลัวไหมพี่น้องกลัวไหม กลัวมันไหม กลัวมันไหม ไม่ต้องกลัวเขาล่ามโซ่มันอยู่นั่นนะ ต่อครับ ต่อฮะ นี่ พยายามจับก๊กอันธพาลท้าตีท้าต่อยทหาร